อาน้องขนมหวาน มายังครับ เชิญทุกคนด้วยครับเชิญทุกคนเชิญครับท่านผู้นำท้องถิ่นครับท่านรองเอกศรี ท่านคุณพี่สมบูรณ์ท่านรองอาถนอมครับเชิญครับ ท่านประยูรศักดิ์คุ้มท่านประธานสภาครับท่านทองตันศรีเมืองครับเชิญครับ ด้านหน้าเลยนะครับ คณะผู้นำท้องที่ครับท่านสมศักดิ์นันทองครับท่านกำนันตำบลสร้างถ่อครับอ่าเชิญครับอ่า มาครับท่านผู้ใหญ่บุญส่งเชิญครับมานอนมาท่านบุญส่ง
ครับก็ต้องขอขอบคุณ
พร้อมหรือยังครับ
ท่านรองสาธารณสุขนะครับอำเภอเขื่องในครับขอบคุณมากที่มาเยี่ยมชมในรายการชมรมผู้สูงอายุนะครับ
ร่วมด้วยครับ
ครับร่วมแจมด้วยนะครับเชิญครับเชิญ
ท่านรองสาธารณสุข อำเภอเขื่องในนะครับท่านให้เกียรติกับชมรมผู้สูงอายุทั้งหกทั้งเจ็ดชมรมนะครับวันนี้ อาคุณตีนั่งครับขวัญและกำลังใจครับเสียงปรบมือเท่านั้นนะครับที่จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ
เสียงสอนอีสีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใดใจคิดถึง หนุ่มใดหนอส่งเสียงซอมาเคล้า คลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมน ทนสี ซอ
ภาพที่ท่าน ลงบันทึกไว้จะเป็นภาพแห่งความทรงจำเป็นภาพที่มีคุณค่ามากที่สุดนะครับ
อีละอีอ่อนอ เห็นเสียงซอละเมื่อฟังยามใด
ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อ
อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจ จากแฟนผู้ใดเพิ่นสีส่งตามลม
ขอบคุณท่านรองสาธารณสุขอำเภอเขื่องใน
อยากแท้ อยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอซีซอปากลม แววแต่เสียงไอซีซอปากลมอยากพออยากชมและคือสิเป็นบุญตาคนผ่านมาก็หลงมนต์เด้อพี่คนผ่านมาก็หลงมนต์เด้อพี่ขึ้นเดินได้มือนี้พศไอส่งมาเมื่อต้องมาโดนหน้าจังงั้นยังมาเป็นคือหลงบวกคำและเขาสาวหลายบ้านก็คือกันเนอพี่สาวหลายบ้านก็คือกันเนอพี่สองคุณสองปีพศไอบ่ดังเรือตั้งใจเป็นในห่างยานว่าเป็นอันกินบวกคำพออ
ขอบคุณนักเรียน โรงเรียนผู้สูงอายุ อบตสร้างถ่อ
รัดใจละอ่อนอีอ่อนเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สักสายลายหาวแทบสี สักสายลายหาวแทบนี้ แม่นอายสี
วันครับผม
หวานดีแท้นอ ซอเอ้ยน้องหลงมนต์เสียงเจ้า อยากได้อยากเอามาเป็นเจ้าของแต่ละน้อง เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ มาไว้อ่อนอ่อละสีซอ นอน เสียงสะอ่อนยามนอนยามนั่งเสียงสะอ่อนยามนอนยามนั่งมาเป็นมาครั้งมายามอายขอสีว่าแม่พี่สีทรงตำลงว่าแม่พี่สีทรงตำลงสมหัวใจคนรอสมซอ สมซอ
ขอบคุณท่านพงศถิตอรดินครับมีส่วนหนึ่งของชมรมผู้สูงอายุตำบลสร้างถ่อที่จะขับเคลื่อนในการสื่อสารสื่อจากสถานีวิทยุนะครับผม สวดขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุครับท่านศักดาหวังสุขคณะวิทยากรนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่าน อปลัดสุกายผลนาคครับท่านร่วมกิจกรรม
ครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับที่ติดรับชม
ทุกกิจกรรมเลยนะครับโอ้นะครับวันนี้เขา
ช่องมานาเฮาครับ นี่
ร่วมสนุกสนานนะครับเพื่อเขาอยู่กับชุมชนของเขานะครับ
รายการดีๆครับนำมา ท่านผู้ชมรับชมรับฟังอีกครับ
ท่านนายกครับ ท่านนายกครับเชิญด้านหน้าครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
ท่าน